ศึกยูโรปาลีก เอซีมิลานเปิดบ้านพบกับ เอ เอส โรม่าเวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้าน เอซีมิลานเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เกม เสมอ สอง เกม แพ้ สาม เกม ยิงประตูได้ สี่สิบหก ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของ เอ เอส โรม่าเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ สี่ เกม ยิงประตูได้ สามสิบหก ประตู เสียประตู ยี่สิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ค่าเฉลี่ย status ของทั้งสองทีมกัน เริ่มกันด้วยทางฝั่งของ เอซีมิลาน ครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอล แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คลีนชีต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงประตู เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียประตู หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีประตูในครึ่งแรก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียประตูในครึ่งแรก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสมีประตู ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสพลาดทำประตู หกเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ทางฝั่งของ เอสโรมา ครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอล แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ คลีนชีต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงประตู แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียประตู หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีประตูในครึ่งแรก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียประตูในครึ่งแรก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสมีประตู ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสพลาดทำประตู สิบหกเปอร์เซ็นต์ สถิติการเจอกันทั้งหมด หกสิบหก ครั้ง ทางฝั่งของ เอซีมิลาน ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง ยิงประตูไปได้ แปดสิบสี่ ประตู เสียประตู แปดสิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของ เอ เอส โรม่า ชนะ สิบเก้า ครั้ง เสมอ ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง ยิงประตูไปได้ แปดสิบสาม ประตู เสียประตู แปดสิบสี่ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ เอซีมิลาน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของ เอ เอส โรม่า จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ เอซีมิลาน ชนะเลเช่ด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ชนะฟิออเรนติน่าด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ชนะเวโรนาด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม แพ้สลาเวียปราฮาด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ชนะเอมโปลีด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของ เอ เอส โรม่าผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะลาซิโอด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เสมอกับเลเช่ด้วยผลสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ชนะซาซาโลด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แพ้ไบตันด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เสมอกับฟิออเรนติน่าด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ต่อกันที่ผลงานในศึกศึกยูโรปาลีกในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่ง เอซีมิลานลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัด ชนะ สาม ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง เสมอ ศูนย์ มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเอเอสโรม่าลงเล่นไปทั้งหมด สิบ นัด ชนะ หก ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของ เอซี มิลานจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็น ไมแมยอง กองหลัง สี่ คนจะเป็น เตโอนานเดส ฟิกาโยโทมารี มาเตโอกับเบีย ดาวิเดกาลาเบรีย กองกลางตั้งรับสองคนจะเป็น ทิยานี่ไรเดอร์ ยาซีนอัตลี กองกลางตัวรุกสามคนจะเป็น ราฟาแอนลีเยา คริสเตียนพูลิซิต ซามูเอลชุกวูเซ กองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนจะเป็น ออลิวิเยชีรู ทางด้านของเอสโรมาจะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็น มิเลตวิลา กองหลัง สี่ คนจะเป็น มูรัตเชลิก จานลูก้ามันชินี ดิเอโกยเรนเต อังเคลนโย กองกลาง สาม คนจะเป็น ไบรอันคริสตันเต เลอันโดรปาเรส โลเรนโซเปลกรีนี แนวรุก สาม คนจะเป็น เปาโลดิบาลา สเตฟานเอลชาราวี โรมลิว ลูกากู มาดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งเอซีมิลานจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ปีแยกาลู สอง ทอมมาโซ โปเบอร์กา มาต่อกันที่ทางฝั่งของเอเอสโรมาจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ซาดาอัสมูน ผลงานการเจอกัน แปด ครั้งหลังสุดจบด้วยที่เอซีมิลานชนะไป ห้า ครั้ง เอเอสโรมาชนะไป ศูนย์ ครั้งและเสมอกันไป สาม ครั้ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะจบที่ เอซี มิลานจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ เอซี มิลานเก็บชัยชนะเหนือ เอเอส โรม่าด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ